สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGunClub ครับช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการพ่วงแบตนะครับ อันนี้เราเป็น แบตพ่วงอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เป็นรถไฟหมดนะครับ ก็ จะพ่วงโดย
บวก
ขั้วบวก
บวก
บวก ไฟหมดนะครับ อันนี้ลบ อ่าบวกบวกไฟหมดก่อนครับ คีบบวกไฟหมด อยู่ไหนครับขั้วบวก โอเค บวกไฟหมดมาบวกไฟเต็มแล้วก็ลบนะครับลงกาว ลงกาวชัดซีรถได้เลยครับ ชัดซีรถได้เลยครับ อ่า โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไป ก็จะมีสวิตช์ อ่า master switch หรือสวิตช์ป๊อกแป๊กครับอันนี้เราก็จะ โอเค เปิดสวิตช์แล้วก็ วิธีถอดก็ถอดกาวก่อนนะครับเมื่อกี้ถอดกาวก่อนแล้วก็มาถอดขั้วบวกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ พอดีว่าจอดเอาไว้นานนะครับแล้วก็ รถบรรทุกวัตถุไวไฟเนี่ยเขาจะมีเอ่อ เขาจะมีป๊อกแป๊กทีเนี้ยบางทีเราลืมปิดป๊อกแป๊ก บนรถนะครับสวิตช์ป๊อกแป๊ก เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยฮะ จะมีสวิตช์ป๊อกแป๊กตรงนี้อยู่นะครับเปิด อันนี้ปิด อ่าอันนี้เปิดนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดเราลืมปุ๊บเนี่ยกระแสไฟจะไปเลี้ยงตัว จี พี เอส อาจจะทำให้แบตเนี่ยหมดได้นะครับมันก็ไม่พอกำลังโวลต์เนี่ยไม่พอที่จะสตาร์ทเนาะเราก็เลยต้องมาทำการ พ่วงแบตนะครับก็เหมือนเดิมครับ บวก ไฟหมดนะครับ ไป บวกไฟเต็มแล้วก็สายกาว อันนี้ลงเชสซีรถได้เลยเหล็กตรงไหนก็ได้นะครับ โอเคแล้วเราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องครับ อ่า ก็เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะทำการถอดสายกาวออกเนาะสายลบนะครับ แล้วก็มาถอด ก็บวกออกอันนี้เป็นตัวจัมป์ ฉุกเฉินนะครับปกติก็จะต้องแบบคีบบวกมาบวกนะครับแล้วก็ลบไปกาว ตอนถอดเสร็จก็จะถอดกาวก่อนแล้วก็ถอดลบแล้วก็ถอดบวกถอดบวกนะครับ ย้อนกลับ ก็เก็บมาฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการพ่วงแบต เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือสำหรับรถที่มีสวิตช์ป๊อกแป๊กนะครับหรือ master switch เนี่ย ถ้าเราดับเครื่องแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะ ปิดสวิตช์ด้วย ถ้าไม่งั้นก็ จะมีสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็คือ แบตมันจะไปเลี้ยง ตัว จี พี เอส นะครับ ถ้าจอดไว้นานเนี่ยทำให้แบตหมดได้เนาะอันนี้เดี๋ยวเราก็ขับไปส่งลูกค้าทีเนี้ยช่วงที่ขับไปก็จะเป็นการ recharge แบตไปในตัว ถึงตอนนั้นก็ เป็นการใช้งานปกติแล้ว นะครับ โอเคก็เก็บมาฝากไว้ประมาณนี้ครับ อย่างไรก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมติดตาม สวัสดีครับ